สวัสดีค่ะทุกท่านทาง YouTube เลยนะคะ สบายกันดีนะ หวานก็สบายดีค่ะ ก็วันนี้นะคะทาสปีศาจไม่ได้ on air ก็มีความดีใจนิดๆนะคะ เพราะว่าจะตามดูทุกวันมันก็เหนื่อยเนาะ <laughs> เอาละค่ะ คืนนี้ก็ยังอยู่ที่ตอนที่ 9 อยู่นะคะ หวานก็เลยว่ายังไม่รีวิวตอนที่ 8 กับ 9 ดีกว่าค่ะ มาพูดถึงเรื่องที่มันสนุกสนุกกว่าดีกว่า ว่ามันเกิดอะไรขึ้นในนิยายต้นฉบับนะคะ ในเรื่องของตัวละครซุนเต๋อเซียนจีค่ะ ตัวละครตัวนี้หวานค่อนข้างจะสงสารนางเหมือนกันนะคะ แต่จริงๆแล้วนางเป็นเหมือนแบบเด็กที่ถูก spoil อ่ะเดี๋ยวหวานจะเล่าให้ฟังค่ะว่าเรื่องราวของซุนเต๋อเซียนจีนะคะ นางมีศักดิ์เป็นองค์หญิงนะคะ ในเรื่องของทาสปีศาจนี่แหละนำแสดงโดยกั่วเสี่ยวถิงค่ะ น่ารักนะคะ กั่วเสี่ยวถิง ก็ละครเรื่องนี้นะคะทาสปีศาจก็ถือว่าดังมากเลยนะ ดังติดลมบนเลย แล้วก็เรตติ้งดีมากๆ แต่ว่าก็ยังเป็นรองมาจากเรื่องของเสี่ยวจ้านเล่นกับหยางจื่อนะคะ ก็คือคุณคือคำปฏิญาณแห่งรักนั่นเองค่ะ ก็แข่งกันมาสูสีสูสีนะคะ นิยายต้นฉบับนะคะของเรื่องทาสปีศาจเนี่ยมันก็มีความรักอยู่หลายแบบเลยแต่โดยมากแล้วก็จะเป็นแนวที่มีความซาดิสนะคะ มีความทารุณกรรมต่อความรู้สึก ก็อย่างเช่น เราจะยังไม่พูดถึงนางเอกกับพระเอกนะคะ เพราะว่าก็โอ้โห เศร้ากันไปเศร้ากันมา คือจองจำกันไปจองจำกันมาจนกว่าจะจบนู่นละค่ะถึงจะเห็นแสงสว่างนะคะ ส่วนคนอื่นๆอย่างนกสีฟ้านะคะ แม่นางชิงเหนียวเอาไปย่อชื่อของนางอีกนางชื่อจริงจริงๆเต็มๆคือชิงอี้หลวนเหนียวนะคะ <laughs> แม่นางชิงอี้หลวนเหนียวค่ะแม่นางนกสีฟ้าก็คือพอนางนะคะถูกคนรักหลอกเข้าไปอยู่ในกับดักเวทนะคะที่เป็นรังสีสิบเหลี่ยมนั้นพอนางออกมาหลังจากนั้นพันปี ก็คนที่นางรักนะคะหนิงรั่วซูก็เสียชีวิตไปแล้วนางก็เศร้านั่นเองนะคะ ส่วนอีกคนหนึ่งก็คือเฉีย ซานยั่วค่ะเฉียซานยั่วนี่ก็คือนางเนี่ยปรารถนาที่จะมีอิสรภาพแล้วก็ได้อยู่กับหลี่ซูคนที่นางรักนะคะ แต่สุดท้ายแล้วนางก็ได้มาหนึ่งอย่างคือชีวิตที่อิสระ นางได้ออกจากหุบเขาปีศาจตามที่นางต้องการนะคะ แต่ว่านางก็ต้องจ่ายราคาอันเนี้ยแพงมากเลยค่ะ คือต้องสูญเสียคนที่นางรักมากที่สุดไปนะคะ ก็คือหลี่ซูนั่นเอง ซึ่งในที่สุดแล้วก็ทิ้งนางไว้บนโลกนี้เพียงคนเดียวเท่านั้นค่ะ แต่ว่าในเวอร์ชั่นละครเราต้องมาดูนะคะ เพราะจริงๆแล้วเท่าที่หวานอ่านในนิยายต้นฉบับหลี่ซูจริงๆไม่จำเป็นต้องตายนะ อาจจะมีการเปลี่ยนก็ได้หรืออาจจะไม่เปลี่ยนก็ได้ เพราะถ้าไม่เปลี่ยนมันก็จะเป็นความแบบโอ้โหซาบซึ้งระทมระทมนะคะ ส่วนยังมีอีกคนหนึ่งนะคะที่เรายังไม่เห็นออกมาที่หน้าจอแต่ใกล้แล้วล่ะค่ะเขาจะชื่อว่าหนิงชิงนะคะหนิงชิงนี่ถือว่าเป็นนายใหญ่เป็นตัวโกงตัวเป้งที่สุดเลยหนิงชิงเนี่ยเป็นอาจารย์ของหนิงรั่วซูนะคะซึ่งหนิงรั่วซูเนี่ยเป็นคนรักของชิงอี้หลวนเหนียวนะคะเพื่อนๆเรียงลำดับได้ใช่ไหมคะที่แบบหลอกล่อให้ชิงอี้หลวนเหนียวเข้าไปในค่ายกลไปอยู่ที่นั่นเป็นพันปีอะค่ะหนิงชิงเนี่ยแหละค่ะเป็นอาจารย์นะคะนอกจากที่จะเป็นอาจารย์ของหนิงรั่วซูแล้วหนิงชิงแซ่นิ่งเหมือนกันเลยหนิงซิงยังเป็นอาจารย์ของ องค์หญิง ซุนเต๋อเซียนจีอีกด้วยแล้วก็เป็นคนที่องค์หญิงซุนเต๋อเซียนจีรักนะคะแล้วก็ที่แปลกประหลาดไปกว่านั้นก็คือหนิงชิงเนี่ย ไม่ได้เรียกว่ารักแต่หนิงชิงชอบใบหน้าของซุนเต๋อเซียนจีเป็นอย่างมากเลยนะคะเพราะฉะนั้นจึงมีความตามใจค่ะตามใจลูกศิษย์คนนี้ค่อนข้างจะสุดๆเลยเช่นกันนะคะและเขานี่แหละค่ะที่เป็นคนช่วยซุนเต๋อเซียนจีจับเอาฉางอี้มาจากทะเลตงไห่นะคะมันซับซ้อนซับซ้อนใช่ไหมคะแต่เดี๋ยวค่อยๆฟังไปเพื่อนๆจะเข้าใจนะคะเอาล่ะดังนั้นพอมาถึงจุดนี้นะคะเพื่อนๆที่ฟังหวานอยู่เมื่อสักครู่นี้ก็จะรู้แล้วว่าองค์หญิงซุนเต๋อเซียนจีเนี่ยไม่ได้รักพระเอกฉางอี้นะคะแต่ว่าต้องการจะครอบครองมาเอาไว้เป็นทาสนั่นเองค่ะเพราะถ้ารักก็คงไม่เอาไปให้ใครฝึกนะคะ คนที่ซุนเต๋อเซียนจีรักก็คืออาจารย์ของนางค่ะชื่อว่าหนิงชิงนะคะหนิงชิงนี้ก็เป็นเซียนอยู่บนสวรรค์แล้วเช่นกันส่วนตำแหน่งขององค์หญิงซุนเต๋อเซียนจีนี่ก็ไม่ด้อยไปกว่าใครนางเป็นน้องสาวของจักรพรรดิสวรรค์ค่ะซึ่งที่นั่งของนางนะคะจริงๆแล้วนางแทบจะนั่งอยู่เสมอกับพี่ชายนางเลยเพราะอะไรเพราะนางคือเป็นลูกศิษย์ของหนิงชิงนั่นเองค่ะแล้วหนิงชิงเรียกได้ว่าเป็นผู้ยิ่งใหญ่นะคะใครๆบนสวรรค์ก็เรียกหนิงชิงว่าเป็นเซียนผู้ยิ่งใหญ่ค่ะเพราะฉะนั้นฐานะขององค์หญิงนะคะซุนเต๋อเซียนจีนี่ไม่ธรรมดาจริงๆค่ะมีแต่คนสปอยนางนะคะใครๆก็ชอบนางค่ะเอาจริงๆ แต่ว่าหนิงชิงนะคะตัวอาจารย์เองนี่ก็ไม่แบบมาแสดงความรักอะไรกับองค์หญิงซุนเต๋อเซียนจีนะคะเพราะว่าด้วยฐานะไง มันมีช่องว่างอยู่ระหว่างความเป็นอาจารย์กับลูกศิษย์นะคะเพราะฉะนั้นก็ไม่กล้าเขาก็ไม่กล้าที่จะทำลายตรงนี้ค่ะรวมทั้ง องค์หญิงด้วยนะคะองค์หญิงซุนเต๋อเซียนจีเนี่ยถึงแม้ว่านางจะหลงรักหนิงชิงซึ่งเป็นอาจารย์ของนางแต่นางก็ไม่กล้าที่จะแบบว่าไป ทำลายสัมพันธ์ตรงนี้เช่นเดียวกันค่ะเพราะฉะนั้นทั้งคู่ก็คือแค่มองตากันไปมองตากันมา แต่ที่หวานอ่านน่ะหวานมีความรู้สึกว่าหนิงชิงอ่ะเขาชอบแค่ใบหน้าของซุนเต๋อเท่านั้นคือไม่ได้แบบว่ารักลึกซึ้งอะไรแต่ว่าความแปลกก็คือด้วยใบหน้าใบเนี้ยที่เขาหลงไหลเนี่ยเขาคือลูกศิษย์อยากได้อะไรอ่ะเขาทำให้หมดเลยนะคะเอาจริงมันก็เลยบอกเดี๋ยวเพื่อนๆรอดูในละครว่าจะถ่ายทอดออกมาอย่างไรนะคะหวานก็อยากเห็นเหมือนกันว่าทางละครเขาจะถ่ายทอดให้มาว่าเห็นว่ามันเป็นความรักจริงๆที่ลึกซึ้งเลยหรือเปล่าหรือว่าเป็นอย่างที่หวานคิดก็คือซุนเต๋อเซียนจีเนี่ยมีความรักให้กับหนิงชิงแต่ตัวหนิงชิงซึ่งเป็นผู้ชายมีรูปด้วยนะคะในคลิปเนี้ยเพื่อนๆจะเห็นค่ะก็มีคนมีหนวดนิดๆนะคะดูดีมากเลยอายุก็กลางๆคนนะคะใส่ชุดสีขาวทั้งหมดค่ะซึ่ง มันต้องมีการเติมคำในช่องว่างใช่ไหมคะเพราะอยู่ๆเนี่ยตัวละครตัวหนึ่งอย่างปรมาจารย์ที่เป็นอาจารย์สวรรค์อย่างหนิงชิงจะมาหลงรักใบหน้าของซุนเต๋อได้อย่างไรก็แสดงว่าหน้าตาขององค์หญิงซุนเต๋อเซียนจีจะต้องไปเหมือนกับอดีตคนรักของเขาเมื่อแบบหลายพันปีที่ผ่านมาแน่เลยนะคะอันนี้เป็นการที่เว้นวรรคไว้เดี๋ยวไปเติมในช่องว่างกันค่ะเพราะว่าหวานจำไม่ได้ว่ามันมีจุดนี้ไหมเพียงแต่ว่าหวานจำได้แน่นอนว่าหนิงชิงเนี่ยหลงรักก็คือใบหน้าหลงรักใบหน้าของซุนเต๋อเซียนจีนะคะ เอาละค่ะก็ในความเป็นจริงแล้วนะคะซุนเต๋อเซียนจีเองก็ค้นพบความลับนี้แล้วคือนางก็รู้ว่าเอ๊ะทำไมนะ ก็คือถ้าเกิดว่าเป็นผู้ชายที่รักผู้หญิงก็ต้องอยากได้ครอบครองใช่ไหมคะต้องแบบมีโอกาสอยู่ใกล้กันขนาดนี้แล้วเนี่ยเป็นอาจารย์กับลูกศิษย์ก็อาจจะแต่งงานกันได้ก็ได้เพราะว่านางก็ใหญ่ไม่แพ้พี่ชายที่เป็นจักรพรรดิสวรรค์ของนางเลยแต่ว่าท่านอาจารย์หนิงชิงของนางก็ไม่ยอมแต่งงานกับนางคือไม่ได้แสดงความรักอะไรยกเว้นสปอยนางอย่างเดียวก็คือชอบใบหน้าของนางนางก็รู้ด้วยนะว่าอาจารย์นางชอบใบหน้าของนางค่ะแล้วนางก็ไม่พูดอะไรออกไปนะคะรู้แล้วก็เก็บเงียบไว้เพราะว่าวิธีนี้เนี่ยก็จะทำให้นางอยู่ภายใต้การคุ้มครองของหนิงชิงได้นะคะแล้วหนิงชิงเขาครองไอกองทัพด้วยนะคะกองทัพมหาอำนาจของสวรรค์ไว้ในมือด้วยเพราะฉะนั้นซุนเต๋อก็เลยดูแบบโอ้โหพยองได้สุดๆเลยค่ะ <laughs> เป็นทั้งน้องสาวของจักรพรรดิของ จักรพรรดิสวรรค์นะคะแล้วก็เป็นทั้งลูกศิษย์ของผู้ที่ คุมอำนาจของกองทัพสวรรค์อยู่ในมืออย่างหนิงชิงด้วยทีนี้ตัดฉึบไปที่ตอนสำคัญเลยนะคะเมื่อหนิงชิงเนี่ยคือหลงรักใบหน้าของซุนเต๋อใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นใบหน้าของซุนเต๋อเนี่ยจะต้องถูกทำลายค่ะโอ้โหมันเป็นกลวิธีในการเขียนนิยายที่เด็ดมากนะคะในตอนที่ ฉางอี้บุกไปที่คุกใต้ดินนะคะของหุบเขาปีศาจเพื่อที่จะไปช่วยเหลือจีอุ่นเหอนางเอกซึ่งจีอุ่นเหอถูกขังอยู่ในคุกก็คือในถ้ำที่เดียวกับที่ฉางอี้ถูกขังอยู่ณปัจจุบันเลยแต่พอที่ เดี๋ยวหวานเท้าความนิดนึงพอจีอุ่นเหอนางเอกนะคะคือทำเป็นแบบให้ฉางอี้โกรธนางมากๆเลยแล้วก็แทงฉางอี้ไปที่หน้าอกแล้วผลักฉางอี้ตกลงไปในทะเลตงไห่นะคะ ก็คือต้องการให้ฉางอี้ได้เป็นอิสระหลุดไปจากไอ้หุบเขานั้นสักทีแต่ว่าฉางอี้เข้าใจผิดนางเอกเราแรงมากเลยนะคะหลังจากนั้นเมื่อฉางอี้ได้กลับไปที่ตงไห่แล้วเนี่ยนะตอนถึงแม้ว่าเขาจะเสียหางไปแล้วแต่อย่างไรก็ตามนะคะคือทุกคนรู้ดีว่าเหตุการณ์เป็นอย่างไรค่ะคนของตงไห่รู้ดีนะคะเพราะฉะนั้นจักรพรรดิมังกรซึ่งมังกรเป็นจักรพรรดิของตงไห่นะคะก็ให้ฉางอี้เนี่ยขึ้นเป็นกุนซือค่ะเพราะฉะนั้นกุนซือของจักรพรรดิมังกรเลยนะคะหลังจากนั้น6ปีค่ะก็กลับมาที่นี่แหละกลับมาเรียกได้ว่ามาแก้แค้นนะคะฉางอี้มาแก้แค้นค่ะพอมาถึงเขาก็รู้ว่าเอ้านางเอกนะคะจีอุนเหอก็คือกลายเป็นปีศาจ ไอ้จิ้งจอกเก้าหางไปแล้วแล้วแถมถูกคุมขังไว้อีกเขาก็เลยไปที่คุกใต้ดินนะคะเพื่อที่จะไปเรียกได้ว่าณฉากนี้เรียกว่าไปช่วยเหลือจีอึนเหอนางเอกก่อนค่ะแต่เดี๋ยวพอช่วยเสร็จหลังเสร็จสงครามแล้วพาไปขังอีกนะคะแต่ตอนนี้นะฉากนี้เรียกว่าไปช่วยจีอึนเหอนางเอกก่อนซึ่งซุนเต๋อเซียนจีค่ะโอ้โหแบบมาขัดขวางเต็มที่เลยนะคะแต่หวานเน้นแล้วนะว่าองค์หญิงซุนเต๋อ เซียนจีเนี่ยไม่ได้รักฉางอี้นะคะแต่ต้องการจะครอบครองมาไว้เป็นทาสค่ะเอามารับใช้โอ้โหมาขัดขวางนะคะขัดขวางแต่สู้ไม่ได้ซุนเต๋อเซียนจีอ่ะสู้ฉางอี้ไม่ได้ค่ะแล้วนางก็ได้รับบาดเจ็บนะคะจากฉางอี้นี่แหละแต่นางก็ตามลงไปอีกค่ะแล้วในขณะนั้นไฟมันก็ลุกนะคะลุกท่วมไปหมดเลยทุกหนแห่งในหุบเขาปีศาจนะคะดั่งกับแบบมีเปลวเพลิงเนี่ยเผาไหม้ไปหมดเลยค่ะด้วยความบังเอิญนะคะในขณะที่นางเอกเรากำลังจะถูกพาหนีโดยฉางอี้เนี่ยโอ้ยนางเอกค่ะแบบวิ่งนะคะไปปะทะกับซุนเต๋อเซียนจีค่ะแล้วซุนเต๋อเซียนจีนางก็เหมือนกับแบบลอยลงไปในกองเพลิงเลยนะคะทำให้ใบหน้าของนางเนี่ยถูกทำลายเสียโฉมไปเลยค่ะแต่นางไม่ตายนะคะก็คือบาดเจ็บบนร่างกายแค่เล็กน้อยยกเว้นใบหน้าเพราะนางเอาหน้าคว่ำลงไปในกองเพลิงค่ะซุนเต๋อเซียนจีนะคะโอ้ยรับไม่ได้เลยค่ะไม่สามารถจะเผชิญหน้ากับตัวเองในกระจกได้เลยนะคะที่ใบหน้าของนางถูกทำลายไปเช่นนี้แล้วโอ้โหหนิงชิงนะคะหนิงชิงที่หลงไหลใบหน้าของซุนเต๋อนี่ก็คือต้องไปหาหมอมาจากทั่วทุกที่เลยอะทั้งใต้หล้าทั้งบนสวรรค์เลยเพื่อที่จะเอามารักษาหน้าให้กับซุนเต๋อเซียนจีให้ดีที่สุดแต่ก็รักษา รักษาฟื้นฟูไอ้เนื้อจริงๆอ่ะไม่ได้นะคะแต่ว่าทำได้แค่เพียงว่าใส่หน้ากากที่หน้าเหมือนกับซุนเต๋อเซียนจีมาก่อนเท่านั้นเองคือเป็นหน้ากากเวทเท่านั้นเองนะคะเข้าไปค่ะวิธีการรักษาของหนิงชิงนะคะเขาบังคับให้ซุนเต๋อเนี่ยแบบดื่มยาทุกชนิดที่หมอปรุงให้ทั้งที่ซุนเต๋อเซียนจีก็ไม่อยากจะดื่มเลยคือไม่คำนึงถึงความปรารถนาแล้วก็ไม่คำนึงถึงความรู้สึกของซุนเต๋อเซียนจีเลยนะคะเพราะว่า เซียนหนิงชิงที่เป็นปรมาจารย์คุมกองทัพสวรรค์เนี่ยต้องการเพียงแค่ให้ใบหน้าของซุนเต๋อเซียนจีกลับมาเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นซุนเต๋อเซียนจีจะต้องทำทุกอย่างตามที่ท่านหมอที่มารักษาบอกนะคะซึ่งก็เนาะจุดนี้แหละที่ทำให้หวานรู้สึกว่าคือผู้ชายคนนี้หนิงชิงอ่ะเขาไม่ได้รักซุนเต๋อเซียนจีแต่เขาแค่อยากจะให้ใบหน้าของซุนเต๋อเซียนจีกลับมาเหมือนเดิมเท่านั้นค่ะยิ่งจุดนี้นะคะก็ยิ่งเพิ่มความเกลียดชังจีอุนเหอกับฉางอี้ให้กับซุนเต๋อเซียนจีเป็นอย่างมากเลยนะคะคือนางต้องฝืนใจทำอะไรหลายอย่างตามที่หมอบอกซึ่งมันทรมานมากเลยค่ะดังนั้นเนี่ยนางก็เลยพยายามนะคะบ่มเพาะพลังของนางขึ้นมาซึ่งนางทำได้ในระยะเวลาอันสั้นเลยนะคะเพราะว่าหมอจากใต้ทั่วใต้ล่ามาอยู่ที่นี่แล้วมารักษานางค่ะเพื่อที่นางเนี่ยจะได้แก้แค้นจีอึนเหอได้นางก็ฝึกฝึกฝึกใหญ่เลยนะคะและนางก็ขอค่ะขอหนิงชิงว่าไอ้ศิลปะไอ้วิชายุทธที่มันต้องห้ามเป็นมนต์ดำเลยนะคะของทางสวรรค์ขอให้สอนหน่อยซึ่งจุดนี้ก็จะทำให้พวกเราทุกคนรู้ว่าหนิงชิงนี่แหละค่ะร้ายที่สุดนะคะเป็นตัวต้นเหตุของทุกๆอย่างเลยเป็นจุดเริ่มต้นของความดำมืดที่แท้จริงเลยนะคะรวมทั้งเป็นคนที่ทำให้ซุนเต๋อเซียนจีเนี่ยต้องเป็นปีศาจเข้าไปละครึ่งตัวสำหรับหนิงชิงนะคะอันนี้แค่ครึ่งตัวเดี๋ยวอีกครึ่งตัวมีอีกคนหนึ่งมาช่วยทำค่ะ <laughs> เอาละหลังจากที่องค์หญิงซุนเต๋อเซียนจีได้ฝึกวิชาต้องห้ามของสวรรค์ไปแล้วนะคะการบ่มเพาะของนางก็โอ้โห สูงขึ้นอย่างรวดเร็วเช่นเดียวกันคือนางก็ได้ไปกินพลังวิญญาณของอาจารย์ปีศาจมากมายเลยเพราะว่าหนิงชิงนะคะอาจารย์ของนางบอกก็ไปฆ่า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 ปรมาจารย์ ปีศาจก็คือครูฝึกปีศาจแล้วก็เอาที่เป็นลูกแก้วอ่ะมาให้ซุนเต๋อนะคะซุนเต๋อก็รับเข้าไปก็วิธีนี้เป็นวิธีที่โหดร้ายมากแต่เป็นวิธีที่เร็วมากในการบ่มเพาะพลังวิญญาณนะคะจากนั้นค่ะแม้ว่าซุนเต๋อเนี่ยจะเรียนวิชานี้นะคะเป็นวิชาต้องห้ามแล้วก็ได้พลังมากมายแต่อย่างไรก็ตามนางยังคงอยู่ภายใต้การควบคุมของหนิงชิงค่ะซึ่งหนิงชิงเองก็ยังมีความแบบว่าโล่งใจที่ยังไงเนี่ยซุนเต๋อก็ยังอยู่ใกล้ๆเขานะคะซุนเต๋อกับหน้ากากหน้าเดิมเอาง่ายๆเพราะว่าหนิงชิงเขาชอบหน้าของซุนเต๋อนะคะ แต่ทีเนี้ยหนิงชิงเองเนี่ยเขาก็ไม่คิดว่าต่อมาเนี่ยซุนเต๋อจะได้รู้ความลับคือได้รับการช่วยเหลือจากหลินห้าวชิงค่ะต้องย้อนกลับไปนิดหนึ่งคือในวันที่หลินห้าวชิงแล้วก็จีอินเหอได้จัดการฆ่าหลินฉางหลานกับชิงสู่ที่หุบเขาปีศาจนะคะก็พอดีเป็นวันนั้นนางก็มาด้วยนะแล้วจากนั้นนะคะ ความลับเรื่องว่าหลินฉางหลานได้พัฒนายาแก้พิษที่สามารถยับยั้งพิษของไอ้น้ำค้างแข็งเยือกเย็นได้เนี่ยก็คือทำมาได้นานแล้ว แล้วก็วิวัฒนาการที่ล้ำกว่านั้นก็คือสามารถจะทำให้มนุษย์เนี่ยกลายเป็นปีศาจได้ โดยมนุษย์ทดลองคนแรกเลยที่ประสบความสำเร็จก็คือจีอินเหอนางเอกของพวกเรานี่เองที่นางจากมนุษย์นะคะจากมนุษย์ผู้หญิงที่มีเลือดสองสายก็คือสายที่เป็นทั้ง ปีศาจได้แล้วก็เป็นทั้งเซียนได้เนี่ยก็ถูกสร้างให้เป็นปีศาจจิ้งจอกเก้าหางไปแล้วนะคะก็เป็นตัวอย่างของการทดลองที่ประสบความสำเร็จซึ่งหลินห้าวชิงเนี่ยรู้ความลับนี้ค่ะแล้วก็ใช้วิธีนี้เนี่ยให้ช่วยคือเขาอะใช้คำว่าช่วยซุนเต๋อเซียนจีแต่จริงๆแล้วคือเขาเนี่ยเป็นคนใส่ความเป็นปีศาจอีกครึ่งหนึ่งไปให้ซุนเต๋อเซียนจีเพราะฉะนั้นซุนเต๋อเซียนจีก็จากนางสวรรค์อยู่ดีๆอะค่ะจากเซียนอยู่ดีๆนะคะฝึกวิชามารวิชาลับวิชาต้องห้ามของสวรรค์จากหนิงชิงครึ่งหนึ่งก็เป็นปีศาจครึ่งหนึ่งแล้วใช่ไหมคะต่อมาค่ะได้อีกครึ่งหนึ่งปีศาจครึ่งหนึ่งมาจากหลินห้าวชิงนี่แหละค่ะหลินห้าวชิงนะคะก็ให้องค์หญิงซุนเต๋อเซียนจีเนี่ยดื่มยาชนิดนี้เข้าไปนะคะอย่างต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องเลยค่ะจนซุนเต๋อเซียนจีก็กลายเป็นสัตว์ประหลาดนะคะซึ่งก็ไม่สามารถบอกได้ว่าเป็นตัวอะไรเรียกได้ว่าเป็นสัตว์ประหลาดครึ่งมนุษย์แล้วก็เป็นแบบครึ่งปีศาจ <laughs> ครึ่งมนุษย์ครึ่งปีศาจแต่ไม่ใช่นางฟ้าแล้วอ่ะเอาง่ายๆนะคะจากนั้นค่ะก็ซุนเต๋อเซียนจีก็สามารถไปดูดพลังจิตวิญญาณนะคะของหนิงชิงมาได้เอางี้คือจัดการหนิงชิงได้แล้วในที่สุดก็จัดการกับไอ้ทำให้ ไม่มีกองวิญญาณ ปรมาจารย์วิญญาณจักรวรรดิในเมืองสวรรค์แล้วนะคะเป็นอาหารของนางคือนางต้องกินพวกนี้กินพลังทางจิตวิญญาณค่ะเอาละแล้วถึงณจุดนั้นนะคะมันก็ใกล้จะจบนิยายแล้วซึ่งก็ซุนเต๋อเซียนจีไม่มีใครที่จะมาทำอะไรนางได้เลยคือนางไม่แพ้ใครแล้วนั่นเองนะคะดังนั้นมีวิธีเดียวค่ะที่จะสามารถกำราบนางได้ต้องใช้คำว่าปิดผนึกนะคะปิดผนึกซุนเต๋อเซียนจีโดยที่ต้องอาศัยนะคะกองทัพสวรรค์บวกกับกองทัพของตงไห่นะคะโดยที่มีฉางอี้แล้วก็มีจีอินเหอมาร่วมมือกันปิดผนึกซุนเต๋อเซียนจีซึ่งซุนเต๋อเซียนจีนางก็ไม่เต็มใจที่จะถูกปิดผนึกนะคะแต่ว่าในที่สุดแล้วเนี่ยก็คือสามารถปิดผนึกซุนเต๋อเซียนจีได้ก็คือหนิงชิงอะค่ะต้องมา สละชีวิตของตัวเองนะคะเพื่อที่จะเอามาผนึกซุนเต๋อเซียนจีเอาไว้ค่ะแต่มันเป็นการเขียนนิยายที่สมเหตุสมผลนะคะเพราะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นส่วนใหญ่แล้วในเรื่องนี้มันเกิดขึ้นมาจากความเป็นเด็กถูก spoil มากๆนิสัยเสียของซุนเต๋อเซียนจีซึ่งต้นเหตุที่ทำให้ซุนเต๋อเซียนจี มีความเอาแต่ใจตัวเองสุดๆอย่างนี้อยากได้อะไรต้องได้ก็เพราะหนิงชิงนะคะหนิงชิงซึ่งเป็นอาจารย์ของนางแล้วก็เป็นผู้ที่หลงไหลในใบหน้าของซุนเต๋อนี่แหละเป็นแบบทำให้ทุกอย่างเลยเพราะฉะนั้นก็หนิงชิงก็ต้องมาจบชีวิตนะคะใช้ชีวิตของตนเองในการมาผนึกลูกศิษย์คนนี้เอาไว้ค่ะและนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วหวานมีความรู้สึกว่าบทของซุนเต๋อเซียนจีนะคะตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่นางมีความรู้สึกเกลียดชังในตอนในท้ายคือเกลียดชังฉางอี้กับนางเอกจีอึนเหอที่ทำให้นางต้องเสียโฉมนะคะใบหน้าอัปลักษณ์ไปแต่จริงๆแล้วนางก็เป็นคนหนึ่งเนาะที่ตกเป็นเหยื่อนะเพราะว่าถ้าเกิดว่ามีอาจารย์ที่ดีแล้วอาจารย์คอยสั่งสอนดีๆเนี่ยนางด้วยความที่หลงรักอาจารย์อยู่แล้วยังไงนางก็ต้องทำตามที่อาจารย์สอนนะคะแต่เนี่ยอาจารย์ก็คือหนิงชิงตามใจนางทุกอย่างเลยอะค่ะผลลัพธ์มันก็เลยเป็นแบบนี้นะคะ <laughs> ก็หวานก็เลยพยายามบอกเพื่อนๆว่าอย่าเกลียดซุนเต๋อเซียนจีเพราะว่าตัวละครตัวนี้จริงๆแล้วถึงนางจะร้ายมากๆแต่มันก็มีสาเหตุนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขในการดูละครค่ะทาสปีศาจนะคะกำลังสนุกเลยสำหรับเพื่อนๆที่รอนะคะว่าเมื่อไหร่หวานจะไปหาหมอนะคะคุณหมอกู้เหวยรอแป๊บค่ะ <laughs> เรื่องนั้นก็โอ้โหอบอุ่นเกินนะคะไม่มีความทารุณอะไรเลย <laughs> เรื่องราวราบเรียบมีความสุขค่ะเดี๋ยวเราค่อยไปรับความสุขกันนะคะช่วงนี้เราก็ทารุณกรรมตัวเองทารุณกรรมจิตใจกันไปก่อนค่ะไว้พบกับหวานใหม่ใน episode ถัดไปนะคะมีความสุขกันทุกคนสวัสดีค่ะ
นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องหวาน Sugar Love Chinese Novel and Series เพื่อจะได้ไม่พลาดชมเรื่องราวดีๆนะคะ แอดหวานอัปโหลดวิดีโอทุกวันจันทร์ พุธ และศุกร์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ